ความลังเลที่คุณมีอยู่
ความไม่รู้ที่คุณสงสัย
วันนี้พวกผมจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับ Revo Rocco
และ Revo GR Sport เหมือนหรือต่างกันอย่างไร
เดี๋ยววันนี้เราไปดูคำตอบกันครับ วันนี้ผมไผ่ณัฐวุฒิ
ผมทามดำรงเกียรติพวกเราที่ปรึกษาการขายทีมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล
พวกเราที่ปรึกษาการขายทีมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล หลายๆคนนะครับก็อาจจะยังลังเลนะครับระหว่างเจ้า Revo Rocco กับ Revo GR Sport นะครับผมจะมาเริ่มพูดถึงในส่วนของ Revo Rocco ก่อนนะครับภายนอกเนี่ยหน้าตาเนี่ยอาจจะดูคล้ายคลึงกันนะครับแต่ที่แตกต่างกันชัดเจนเลยก็จะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับแล้วก็ในส่วนของกันชนหน้าที่ตัว Rocco เนี่ยจะมีการออกแบบมาเนี่ยให้มีความเน้นของความดุดันดูแข็งแกร่งบึกบึนมากกว่าครับ
ส่วนในรุ่น GR Sport นะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนในส่วนของกระจังด้านหน้านะครับผมโดยมีการปรับเปลี่ยนให้ดูแปลกตานะครับจากเดิมที่เป็นโลโก้ 3 ห่วงนะครับปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบฟอนต์ Toyota นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามและสปอร์ตอีกทั้งยังมีในส่วนของ สัญลักษณ์ GR ด้านข้างมาให้อีกด้วยนะครับ
มาในส่วนของตัวไฟหน้านะครับตัวไฟหน้าตรงนี้เนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ยให้มาเหมือนกันนั่นก็คือตัวไฟหน้าแบบ bi-beam LED นะครับผมซึ่งก็จะให้ระบบเปิดปิดการทำงานอัตโนมัติด้วยนะครับผมระบบปรับไฟต่ำไฟสูงอัตโนมัติและที่สำคัญนะครับก็มีระบบ Follow Me Home เข้ามาให้ด้วยเหมือนกันครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับตัว Rocco ตรงนี้ก็จะให้ยางในส่วนของตัว Dunlop มานะครับเป็นยาง All Terrain ก็แม็กได้จากโรงงานมานะครับตกแต่งมาสวยเลยนะครับเป็นตัวสีดำตัดดำเงาด้วยนะครับขนาดแม็กขอบ 18 นิ้ว และก็ตัวซุ้มล้อนะครับที่ติดตั้งจากโรงงานเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็นสีดำด้านนะครับ ตัดสีกับตัวรถไปในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นแบบปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับเหมือนกันทั้ง2รุ่นเลยนะครับมีไฟตัว Welcome Light เข้ามาให้นะครับผมก็จะแตกต่างกันที่ตัว Rocco เนี่ยกระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นสีดำเป็นดำด้านนะครับมือจับพวกนี้ก็จะออกมาเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ตัว Rocco ก็จะเสริมตัวสติกเกอร์เข้ามานะครับ ตัว Rocco ติดด้านท้ายนะครับผมบ่งบอก รุ่นได้อย่างชัดเจน
ส่วนในรุ่น GR นะครับผมจะมีซุ้มล้อนะครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับสีดำเมทัลลิกตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของล้อนะครับผมจะมีขนาด 18 นิ้วนะครับแตกต่างกับตัว Rocco นะครับ ในส่วนของลวดลายนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ GR Sport เนี่ยจะมาให้คาลิปเปอร์สีแดงมาให้อีกด้วยนะครับพร้อมกับสัญลักษณ์ GR ครับกระจกจะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้นะครับจะมีในส่วนของกล้องนะครับผมอยู่ตรงใต้กระจกนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของไฟ welcome light มาให้อีกด้วยนะครับผมมือเปิดประตูนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เพิ่มในส่วนของลวดลายนะครับที่มีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ GR Sport เลยนะครับ
ภายในนะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็จะได้ออปชันการใช้งานต่างๆที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัว Rocco เนี่ยก็จะมีการออกแบบมาให้เน้นไปในส่วนของทางสีดำนะครับดูเรียบนะครับผมในส่วนของด้ายเนี่ยก็จะตัดเป็นแบบสีเทาด้วยนะครับภายใน Rocco
ในส่วนของ GR นะครับผมจะเน้นในเรื่องของความสปอร์ตในตัวรถนะครับผมจะมีการตกแต่งเดินด้ายสีแดงนะครับผมทำให้ภายในตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตนะครับผมแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมจะมีการหุ้มหนังนะครับผมสลับกับสีดำแดงนะครับผมมีการปักสัญลักษณ์โลโก้ GR ลงไปด้วยนะครับเรือนไมล์นะครับจะเป็นเฉพาะรุ่นเลยนะครับผมสตาร์ทนะครับผมจะเป็นปุ่ม push start ที่สลักตัวสัญลักษณ์โลโก้ GR Sport ลงไปด้วยนะครับในส่วนของหัวเกียร์นะครับผมแล้วก็แผงคอนโซลนะครับผมจะตกแต่งด้วยสี Smoke Silver นะครับส่วนจุดเด่นของทั้ง 2 รุ่นนะครับผมจะเป็นในส่วนของแอร์อัตโนมัติที่ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับผมหรือว่าแบบ Dual Zone นั่นเองนะครับ
มาในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผมทั้ง 2 รุ่นเนี่ยให้ตัวเครื่องยนต์ที่เป็นตัวท็อปมาด้วยกันทั้งคู่นะครับก็คือจะเป็นรหัสเครื่องยนต์ 1GD นะครับ4สูบ 16 วาล์วเป็น VN Turbo มาพร้อมกับ Intercooler นะครับขนาดเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีกำลังสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าที่ 3,400 รอบต่อนาทีและแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตรที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาทีนะครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดพร้อมกับระบบ Sequential Shift
และสิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับผมจากตัว Rocco นะครับผมในตัว Revo GR Sport เนี่ยจะมี Paddle Shift นะครับอยู่ตรงข้างหลังพวงมาลัยมาให้นะครับผมในส่วนของแป้นเบรกแล้วก็แป้นคันเร่งนะครับจะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ
มาในส่วนของตัวระบบช่วงล่างนะครับทั้ง 2 รุ่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยนะครับก็คือตัว Rocco เนี่ยด้านหน้าเนี่ยจะเป็นระบบกันสะเทือนแบบอิสระปีกนกคู่นะครับพร้อมกับคอยสปริงและเหล็กกันโคลง แล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยตัว Rocco เนี่ยจะให้กันสะเทือนมาเป็นแบบแหนบซ้อนนะครับ
ในส่วนของสำหรับรุ่น GR Sport นะครับการสะเทือนด้านหน้านะครับผมจะเป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะครับผมมาพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงนะครับผมกันสะเทือนด้านหลังนะครับผมจะเป็นแบบแหนบซ้อน 5 แผ่นนะครับผมมาพร้อมกับโช้คอัพ monotube นะครับผมทำให้การขับขี่เนี่ยทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถรองรับน้ำหนักเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับการเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดียิ่งขึ้นครับ
ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับทั้ง 2 รุ่นได้แก่ระบบความปลอดภัยก่อนการชนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับอัตโนมัติระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติกล้องมองรอบคันระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างระบบช่วยเตือนขณะถอยรถระบบป้องกันล้อล็อก ABS และกระจายแรงเบรก EBD ครับ
ระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย TSC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SAC ระบบควบคุมความเร็ว ขณะลงทางลาดชัน DAC ถุงลมเสริมความปลอดภัย SRS
ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo รุ่นตกแต่งพิเศษเหมือนกันทั้งคู่นะครับ โดย Revo Rocco ตัวท็อปสุดนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 1,256,000 บาทครับผม
ในส่วนของ GR Sport นะครับผมในรุ่นท็อปสุดนะครับราคาจะอยู่ที่ 1,299,000 บาทครับ
เรื่องของดีไซน์การตกแต่งนะครับผมทั้งภายนอกและภายในเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ถ้าชอบเป็นแนวแบบเรียบๆแนวดุดันนะครับ ก็เป็น Rocco
แต่ถ้าชอบในความสดใหม่นะครับผมและความสปอร์ตนะครับผมก็ต้องเลือกในส่วนของ Revo GR Sport นะครับในรุ่น GR Sport นะครับผมราคาจะมากกว่าตัว Rocco อยู่ที่ 43,000 บาทนะครับผมแต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาก็จะเป็นในเรื่องของ Paddle Shift นะครับหลังพวงมาลัยและก็ระบบช่วงล่างนะครับที่เป็นโช้ค monotube ปรับจูนใหม่นะครับ
หากใครสนใจคู่ซี้ 2 คันนี้นะครับ สามารถติดต่อผมไผ่ณัฐวุฒิ
และผมทามดำรงเกียรติที่ปรึกษาการขายทีมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล แพร่หล่อตระกูลขายโตโยต้า
แพร่หล่อตระกูลขายโตโยต้า
ซื้อโตโยต้าต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูล
ซื้อโตโยต้าต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูล